สวัสดีจ้า หนูเก๋ บุญธิดาเด้อค่ะ มื้อนี้หนูกะสิมายกสะดุ้งค่ะ อยู่หนองสระนาเจ้าของจ้ะ ก่อนสิไปยกสะดุ้งเนาะค่ะ หนูกะสิให้อาหารปลาก่อนจ้ะ มื้อนี้หนูกะสิมายกเอาปลาเลี้ยงค่ะ หนูกะเลี้ยงปลานิลกับปลาดุกไว้จ้ะ มันกะบ่โตใหญ่ปานใดดอก มันกะมีน้อยมีใหญ่คละกันจ้ะ นี่เนาะจ้า หนองสระนาหนูกะบ่ใหญ่ปานใดดอกจ้า อยู่คูสระหนูกะปลูกกล้วยค่ะ ปลูกกล้วยแล้วกะปลูกบักถั่วไว้ถ้ากินจ้ะ บักถั่วกะยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดดอกจ้า หังกะปลูก หังกะเป็นเบี้ย ไปให้อาหารปลากันจ้า นี่เนาะจ้า ปลาของหนูกะขึ้นหลายแน่อยู่ค่ะ แต่ว่ามันกะบ่หลายปานใด เพราะว่าหนูคิดว่าน่าจะมีคนมาซอดกินเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นหนูมาเกือปลาแล้วปลามันตายแหมค่ะ ปลามันฟูตายแล้วนะ แล้วปลามันก็ขึ้นบ่ค่อยหลายปานใด เพราะว่าหนูลงปลาไว้หลายอยู่ แต่พอเกือปลาแล้ว ให้อาหารปลาแล้วมันผัดขึ้นบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ เสียดายเนาะ บ่เห็นโตปลา น้ำมันขุ่นแหม นี่จ้ะ เห็นบ่ โตปลามันอาจจะน้อยแหน่จักหน่อย ปลาดุกค่ะ ปกติปลาดุกก่อนหน้านี้นะมันจะโตใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่ามันเหลือแต่โตน้อยๆแล้ว คนน่าจะเอาไปกินแล้วล่ะ เหลือจากหั้นหนูก็จั่งสิตึกขายเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้หนูก็สิมายกสะดุ้งให้เบิ่ง สิเอาไปกิน โตปลาก็สิประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าหากมองบ่ค่อยเห็นเนาะ เห็นแต่หัว
ยกสะดุ้งเอาปลาเลี้ยงเนาะครับ บาทแรก ส่ำกับว่าเฮามาเช็คเบิ่งตัวปลาเนาะครับ ว่าปลาเฮาตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว เพราะว่าเบิ่งในน้ำ น้ำมันขุ่นเนาะ มันแนมบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวสิถือโอกาสยกให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะครับ ว่าปลาตัวใหญ่หรือตัวน้อย พอขายหรือยัง เขาคือมาลักซอดเอาของเฮาเบิดแล้ว เป็นจั่งใด ปลาดุกบ่มี ได้แต่ปลานิล
ปลาดุกมันจะบ่ค่อยเข้า นี่ปลาก็จะประมาณนี้
ยังบ่ทันใหญ่อยู่ปลานิลน่ะ
เฮาก็จะเลือกเอาแต่ตัวประมาณนี้เนาะค่ะ พอเฮ็ดกินได้ พอเฮาเอาเมือทอดนะ ถ้าน้อยกว่านี้เฮาก็บ่เอาแล้ว ได้ตัวเดียวค่ะ
ได้บ่
ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ไปเบิ่งแม่มึงแม่โชค ไปเบิ่งดู
เอาเนี่ยมาใส่
ใส่ไงบ่ต้น รอบนี้
ใหญ่ตัวหนึ่งนี่เด้ ใส่เอา
ได้ใหญ่สุดส่ำนี้แหละครับ <laughs> มันบ่ใหญ่ละ มันใหญ่บ่ทันคนมาลักเนาะ พุ้นน่ะกำลังกินอาหารอยู่พุ้น อันนี้มีแต่ปลานิลเนี่ยมากินทีหลัง ปลาดุกกินก่อน เงียบเลยบัดเทื่อนี้ บ่มีปลาดุก เห็นบ่อนอยู่นี่มีแต่ปลานิลนี่ เฮามีสมุนมานำครับ ขี้ดื้อแฮงตัวนี้ ปากกะเบี้ยว เบิ่งติล่ะ <laughs> ถืกรถไถเหยียบครับ <laughs> สิเฮ็ดหยัง เอ้า เอ้า <laughs> อยากกินน้ำ <laughs> เก่งเก่ง กินได้อยู่ <laughs> อีกตัวหนึ่งพุ้นน่ะ อันนั้นก็ถืกรถเหยียบคือกัน ขาเป๋อีก
เอาติด โอ้ย
ออกเบิดแล้ว
ได้อยู่จ้า โอ้ย ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
ปลาดุก
แต่ว่ามันน้อย บ่เอา ยังน้อยอยู่ เอาแต่ปลานิล
ไคอยู่ตัวนี้กำลังใหญ่
โอ้ บ่กล้าจับ
โอ้ เพิ่นน่ะกินอาหารอิ่มนะ อ้วน
ย่านปลาดุกดีด ว้าว
อันที่จริงแค่ปลาเลี้ยงนี่ เอาแหมาหว่านเทื่อเดียวก็ได้กินแล้วเด้ครับ แต่ว่าเพิ่นหั้นมันๆ อยากยกสะดุ้ง
หาแนวยากๆ เนาะ
ได้เทื่อละหน่อย แต่ก็อยากยก ถ้าเบิ่งเด้อ รอบนี้สิได้บ่
ได้
เอาเบิ่งดู ได้ ได้นั่น ได้แต่ตัวเท่า 2 นิ้วนี่ล่ะ โอ้ หลายอยู่ แต่หั้นมีแต่ตัวน้อย
มีตัวใหญ่หนึ่งตัวสองตัวนี่แหละ
ใหญ่สุดแล้วนี่ <laughs> อันที่จริงก็ยังบ่ทันน่ะพอเอาขึ้นกินดอก แต่อันนี้เฮาเอาไปกินเองเนาะ เฮาบ่ได้ไปขาย เอาไปซิมเบิ่งก่อน ปลาเจ้าของแซ่บบ่ โอ้ย บัดตึกขายนี่สิได้หลายปานนี้บ่ แม่นเขามาซอดเอาเบิดบ่
มาเอากระคุมาใส่ อย่ามาตามมันสิตกน้ำ
<laughs>
โอ้ย
อันนี้ก็มักตึกสะดุ้งคือกันอันนี้ ไปใส่ไปนำ ขี้ดื้อ ดื้อบ่สมดื้อเด้อครับ มักหาเรื่องหมาตัวอื่น แต่แล่นไป แล่นไปบ่กัดเขาเด้ แล่นไปให้เขากัด เจ็บโตจั่งว่าได้ใส่อันนี้ล่ะครับ ได้ใส่หมากอะโลนี่ล่ะ เฮ็ดหยัง หมาจรจัดครับ เก็บมาเลี้ยง เก็บมาตอนเฒ่านี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะ ส่ำเห็นนี่ล่ะ เขาเอาไปถิ่ม สงสัยดื้อโพด มักกัดแมว มักกัดไก่ เอามาเนี่ยไก่ตายหลายโตแล้ว แต่ก็ขี้อ้อนขี้อ้อนเบิ่ง เฮ็ดหยัง กินขี้ดินบ่ หึ อ้วน ห่วย เลี้ยงดีอยู่เด้ เกือข้าวอยู่เด้ กินเฮ็ดหยัง <laughs> อ้วน คักหลาย อ้วนอ้วน ไปยกยก
มีปลาขาวพร้อมเด้อ
ใส่
นู่น เห็นบ่ปลาขาว
โอ้ พุ่น <laughs> ตกน้ำแล้ว
ตกซ้ำ เออ รอบนี้ได้ตัวใหญ่อยู่
อ๋อ ได้ตัวงามตัวเดียวนั่นแหละ
นี่ดิ ปลานิลเหรอ ปลานิลน้อยบ่ แม่นบ่นี่
คือบ่คือปลานิลว่ะ
ปลานิลอยู่บ่
ปลานิลนั่นล่ะ ปลานิลโลด
<laughs>
เป็นจังได๋รอบนี้ พุ่นนะ <laughs> บ่งามเลย มีแต่ตัวน้อย
ปล่อยค่ะ
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้
เอา อ้าย มีปลานี่นำแหม
ปลาหยังอีก
นี่ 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 ปลาอีหยังนี่ นี่ ไหน นี่ นี่ นี่
ปลาขาวหรือปลาตะเพียนนี่
ปลาตะเพียนบ่ ปลาตะเพียนเนาะ
ตะเพียนแหละ
เออ มันตัวน้อย เอาไว้กินปีใหม่ ปล่อย
ปล่อย
จับ
มายกอีกบาทหนึ่งเนาะ สิเมือแล้ว พอกินแล้วล่ะ มาเช็คเบิ่งตัวปลาซื่อๆ เอาบาทสุดท้าย จุ่มโดนเติบเด้อบาดนี้ บัดแล้วก็เมือ แต่ว่ายังบ่ทันได้ปลาดุกอยู่ ได้เห็นตัวเดียว แต่ปลาดุกนี่ปล่อยหลายพันตัวอยู่เด้อครับ
2,000 ตัว
แต่ว่ายกสะดุ้งคือบ่ทันมัน หว่านแหได้อยู่ มาเบิ่งบาทสุดท้ายครับ คือบ่ คือบ่ โอ้โห โห โอ้ <laughs> ตัวใหญ่บ่เท่านั้นแหละ
บ่ใหญ่ปานใด ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว บ่ใหญ่ ตัวเดียว นอกนั้นปล่อยค่ะ
ได้ตัวเดียว
พอแล้ว
พอ เอาไปซิมก่อน รอบนี้ <laughs> มาเบิ่งตัวปลากันครับ โอ้ยคือแนมบ่เห็น
เห็นบ่ ดูข้างใน นี่จ้า ตัวปลาเฮาก็ได้ส่ำนี่ล่ะ เอาเมือพอเฮ็ดกิน
ได้จักตัว หกตัวบ่
แม่นบ่
หกตัว
หกตัว
เอาไปซิมก่อน <laughs> เดี๋ยวซุมผมสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ